หน่วยสอดแนมสี่คนเข้าไปในพื้นที่แอสเซสันนำขบวน ตัวผมจะเป็นคนที่สอง ดิสสื่อสาร มาคัส คุมหลัง ยา แอสให้เส้นทางเลย
เราจะลอบขึ้นไปทางหลังเขาตรงนี้ซึ่งภูมิประเทศจะช่วยพรางเราได้ดีจากหมู่บ้าน ประเมินแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแต่ความสูงชันของพื้นที่และก็ความกันดารและเอ่อเตรียมรองเท้าให้รัดกุม